เอาละค่ะกับประเด็นนี้คุณผู้ฟัง มาต่อกันกับประเด็นเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ตที่ไปไปมามาเนี่ยเมื่อวานนี้ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมายอมรับแล้วว่าดำเนินโครงการไม่ทันเดือนพฤษภาคมอย่างที่เคยกำหนดเอาไว้ละจะต้องล่าช้าไปกว่านั้นแล้วค่ะนะคะโดยเมื่อวานคุณผู้ฟังคะทางคุณจุลพันธ์ค่ะได้ออกมาแถลงเลยเกี่ยวกับกรณีโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลนะคะว่าคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นได้เลื่อนการประชุมเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาออกไปจริงเนื่องมาจากว่ามีเอกสารข้อเสนอแนะนะคะของทางคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่ได้เลื่อนการประชุมเนี่ยเพราะมันมีเอกสารที่ต้องรอจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะในที่ประชุมก็เลยเห็นควรว่าควรจะต้องเลื่อนการประชุมออกไปก่อนเพื่อรอเอกสารของปปช.มาถึงพร้อมกันแล้วก็ประชุมคณะกรรมการนโยบายนะคะดิจิทัลวอลเล็ตไปทีเดียวเลยคราวเดียวเลยเพื่อกำหนดแนวดำเนินการกันต่อไป ทางรัฐมนตรีช่วยคลังนะคะยังบอกอีกด้วยบอกว่าเอกสารปปช.เนี่ยแสดงความเห็นค่อนข้างตรงแล้วก็แรงพอสมควรในการคัดค้านการดำเนินนโยบายรัฐบาลเองก็รับฟังและก็นำมาพิจารณาประกอบซึ่งตอนนี้นะคะยังไม่มีความชัดเจนแล้วค่ะว่าเอกสารเนี่ยเป็นทางการแล้วหรือยัง ซึ่ง สำหรับข้อเสนอแนะต่างๆที่ทางปปช.เนี่ยทำออกมาก็เป็นคณะกรรมการนะคะชุดของคุณสุภาปิยจิตติ ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการศึกษาและก็ดำเนินการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลกรณีการนำเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นผู้ทำข้อเสนอแนะออกมา ซึ่งทางคุณสุภาเนี่ยก็เป็นผู้ที่ติดตามนโยบายของรัฐบาลจากการเลือกตั้งมาตลอดอยู่แล้วและในเวลานี้รัฐบาลก็รอความชัดเจนในเรื่องเอกสารของทางปปช.อยู่ ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยคุณผู้ฟังครับบอกเลยว่าวิกฤตเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องโครงสร้างทางเศรษฐกิจเท่านั้นนะแต่ว่ามันเป็นวิกฤตการเห็นอกเห็นใจพี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจคือทุนนิยมเนี่ยที่ไม่มีหัวใจจะไปเข้าใจผู้ที่เดือดร้อนยังไงมันแสดงให้เห็นมาตลอดว่าล้มเหลวรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยเราเดินทางไปทั่วประเทศเราได้เห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเราไม่ได้ทำงานในห้องแอร์วันนี้เนี่ยประชาชนทั่วประเทศเขาต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่คุณจุลพันธ์ให้เหตุผลเอาไว้เนี่ยนะคะถึง เหตุที่จะต้องดำเนินโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตนะคะกับการแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยก็เป็นเพราะว่าประชาชนทั่วทั้งประเทศนั้นเขาต้องการค่ะที่จะให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะบอกว่าหลายหน่วยงานเนี่ยนะคะทั้งกฤษฎีกาและปปช.เนี่ยขอให้มีการทบทวนโครงการนี้เพราะเกรงว่าจะซ้ำรอยกับโครงการรับจำนำข้าว ทางคุณจุลพันธ์ก็บอกว่าเราก็รับฟังประเด็นนี้ไม่ว่าประชาชนหรือว่าหน่วยงานใดเนี่ยมีข้อคิดเห็นยังไงรัฐบาลก็มีหน้าที่รับฟังแล้วก็เปิดรับความเห็นหลากหลายตนไม่เคยพูดเลยว่าทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันแบบ 100% แต่ว่าอยากให้ทุกฝ่ายได้เห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ได้ดีอะไรและต้องการการกระตุ้นและสามารถเดินหน้าโครงการได้เป็นวัตถุประสงค์ที่เราคาดหวังเอาไว้ และที่เราได้เห็นหนังสือของคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยมันก็เป็นคำตอบเชิงกฎหมายไม่ได้มีไฟเขียวไฟแดงและก็ไม่ได้สั่งการให้เดินหน้ามีแต่ความเห็นเรื่องของกฎหมายซึ่งเรามีหน้าที่รับฟังและปฏิบัติตามแต่เมื่อมีหนังสือของปปช.มาเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามีการวางธงไม่ให้โครงการนี้เดินหน้าแม้นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตจะได้รับการรับรองจากประชาชนผ่านการเลือกตั้งและได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็ตามก็ยังมีความเห็นขององค์กรอื่นๆนะคะอย่างเช่นปปช.เนี่ยหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยที่แตกต่างกันไปซึ่งอาจจะยังไม่เข้าใจในสิ่งที่รัฐบาลนั้นกำลังทำทั้งนี้วิกฤตในตอนนี้ไม่ใช่แค่การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ตกต่ำหรือว่าเรื่องโครงสร้างทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่มันเป็นวิกฤตในการเห็นใจประชาชนที่มีความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจทุนนิยมที่ไม่มีหัวใจแสดงให้เห็นมาตลอดว่ามันล้มเหลวรัฐบาลไม่ได้มองเศรษฐศาสตร์เป็นแค่หนังสือแบบเรียนแต่ว่าเรามองในมิติของความเป็นจริงและในมิติชีวิตของประชาชนที่เดือดร้อนด้วย เพราะฉะนั้นคุณจุลพันธ์ก็บอกเลยว่าผมต้องขอเรียนว่าวันนี้ถ้าดูกรอบเวลาเนี่ยมันไม่น่าทันละสำหรับเดือนพฤษภาคมที่รัฐบาลวางเอาไว้ก็ยืนยันนะคะว่าต้องดำเนินนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตต่อไปแน่ค่ะถึงแม้ว่าจะไม่สามารถทันกรอบเวลาในเดือนพฤษภาคมก็ตามเพราะเมื่อดูจากข้อคิดเห็นจากสิ่งที่ออกมาต่อจากนี้เนี่ยเราคงต้องรอให้ทางปปช.ส่งหนังสือมาทางเราและต้องเชิญคณะกรรมการนโยบายมาประชุมเพื่อนำเอาความเห็นของทั้งปปช.และกฤษฎีกามาพิจารณาในคราวเดียวกันและเริ่มกระบวนการรับฟังความเห็นเพิ่มเติมในการทำความเข้าใจกับหน่วยงานหรือว่าองค์กรใดๆก็ตามที่ยังไม่เห็นถึงเจตนาดีที่รัฐบาลนั้นพยายามทำเราก็ต้องสื่อสารจนทุกฝ่ายนั้นมีความเข้าใจตรงกันและเดินหน้านโยบายนี้ให้ได้ในที่สุดนะคะก็เป็นการยอมรับออกมาอย่างชัดเจนจากทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแล้วว่าการแจกเงินหมื่นนะคะมันไม่ทันแล้วล่ะสำหรับเดือนพฤษภาคมซึ่งรัฐมนตรีเองก็ไม่ได้บอกนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยโครงการเนี่ยมันจะเริ่มได้เมื่อไหร่อย่างไรนะคะทีนี้พอผู้สื่อข่าวซักตอบ ว่าถ้าว่าเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปเนี่ย จะไม่หวั่นใช่ไหมหากเกิดคดีทางการเมืองตามมาเนี่ยคุณจุลพันธ์ก็บอกว่าเราถึงต้องทำความเข้าใจกับหน่วยงานต่างๆรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้เป็นอนุบาลทางการเมืองเราเห็นอยู่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรสิ่งที่ทำคืออะไรเรามีหน้าที่ทำทุกอย่างให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วนและแก้ปัญหาให้กับประชาชน ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าจะล้มเลิกการออกเป็นพรบกู้เงินใช่หรือไม่คุณจุลพันธ์บอกไม่ใช่สุดท้ายต้องรอให้คณะกรรมการนั้นได้พูดคุยและตัดสินใจว่าจะเดินหน้ายังไงเพราะฉะนั้นตนขอไม่ให้คำตอบในนาทีนี้เพราะถามย้ำว่าจะมีหนทางอื่นอีกหรือไม่นอกจากการออกเป็นพรกหรือว่าพรบกู้เงินเนี่ยคุณจุลพันธ์บอกยังไม่ได้พูดคุยกันค่ะ และนอกจากนั้นนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยังย้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะผู้ฟังค่ะว่าเมื่อดูจากอุปสรรคที่เห็นเนี่ยเรามองว่ากลไกที่จะผลักดันโครงการนี้ให้ทันเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายละแต่ว่าจะพยายามให้ได้มากที่สุดเพราะว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยนะคะทั้งการฟังความเห็นและก็การทำความเข้าใจเนี่ยมันต้องใช้เวลา และในส่วนของกรอบเวลาเองเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มี พอถามอีกว่าพอโครงการนี้เดินหน้าต่อไปได้เนี่ยจะมีแผนสำรองในการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบอื่นไหม รัฐมนตรีช่วยคลังก็บอกว่ายังไม่ให้คำตอบแล้วค่ะว่าไปไม่ได้และยังไงก็ตามกลไกของภาครัฐเนี่ยมันมีเยอะเรามีศักยภาพเพียงพอในการหาหนทางการช่วยเหลือประชาชนมันยังมีหนทางอีกมากและในส่วนของโครงการนี้จะมีจุดจบหรือไม่มันยังไม่ถึงจุดที่สามารถตอบได้แต่ยังไม่เห็นจุดนั้นและเราจะเดินหน้าต่อไป และการทำแบบนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังก็บอกว่าไม่ได้ดันทุรังนะเพราะเรามองเห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจของประเทศและการเจริญเติบโตที่มันต่ำกว่าศักยภาพถ้าไม่ได้ลงพื้นที่ไปสัมผัสประชาชนเนี่ยเราจะมองไม่เห็นจุดนี้ค่ะเพราะถามว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าโครงการนี้จะไม่ทันปีงบประมาณ67คุณจุลพันธ์บอกไม่ได้กำหนดเวลาก็ต้องรอตามขั้นตอนเมื่อมีคำตอบที่ชัดเจนจากบางหน่วยงานแล้วก็จะประชุมเพื่อหาแนวทางค่ะคุณจุลพันธ์ยังมีการพูดถึงอีกกรณีหนึ่งด้วยคุณผู้ฟังก็คือกรณีที่คุณสิริกัญญาตันสกุลนะคะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาระบุว่ารัฐบาลเนี่ยเลือกที่จะใช้ความเห็นของปปช.เพื่อเป็นหลังพิงในการยกเลิกโครงการว่าคณะกรรมการนโยบายโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมีหน้าที่รับฟังความเห็นรอบด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นสวปปช.หรือว่าองค์กรภาคส่วนใดในสังคมเราจะนำความเห็นเหล่านี้มาปรับให้มันมีความเหมาะสมที่สุดความเห็นของฝ่ายค้านเราก็รับฟังเช่นกันเราจะใช้คำว่าเราใช้ปปช.เป็นหลังพิงมันไม่ใช่เมื่อมีข้อมูลเข้ามาเราก็มีหน้าที่รับฟังและต้องตอบก็ไม่อยากให้พรรคฝ่ายค้านใช้ปปช.เป็นเครื่องมือในการทำลายรัฐบาลเช่นกัน ซึ่งเนี่ยนะคะความเห็นของคุณสิริกัญญาเนี่ยคุณผู้ฟังคะที่ออกมาพูดถึงประเด็นที่ปปช.เนี่ยได้ส่งนะคะความเห็นไปถึงรัฐบาลนะคะว่าเป็นแค่เพียงคำแนะนำก็รับฟังเอาไว้แต่ไม่จำเป็นต้องทำตามเรื่องของการดำเนินนโยบายเนี่ยเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของรัฐบาลเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามไม่ได้เป็นข้อกฎหมายอะไรที่จำเป็นก็ขอให้องค์กรอิสระนั้นทำงานอยู่ในกรอบหน้าที่ของตัวเองค่ะ และนะคะทางคุณสิริกัญญาก็บอกเลยว่าไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมีการเลื่อนการประชุมคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตทั้งที่ความเห็นของปปช.เนี่ยก็คือความเห็นของปปช.ถ้าเราสามารถพิจารณากันได้เองโดยไม่ใช้ความเห็นของปปช.ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันมันเป็นจุดเด่นที่ควรจะรับฟังแต่ก็ไม่ได้เป็นจุดเปลี่ยนจุดตายของโครงการนี้ว่าจะไปต่อได้หรือไม่เพราะฉะนั้นทางลงที่ดีที่สุดของรัฐบาลค่ะ ทางคุณสิริกัญญาก็บอกว่าก็คือการลดขนาดโครงการให้มันเล็กลงและพยายามใช้วิธีการแนวทางที่มันเป็นไปตามกฎหมายก่อนหรือจะไปแก้ไขพรบวินัยการเงินการคลังว่าในกรณีที่รัฐบาลอยากจะกู้เงินเนี่ยประเทศอาจไม่จำเป็นต้องวิกฤตก็ได้ซึ่งรัฐบาลก็คุมเสียงข้างมากในสภาอยู่แล้วก็อาจจะทำได้ในรัฐบาลนี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าและหากรัฐบาลดื้อดึงล่ะในการใช้เงื่อนไขเดิมทั้งหมดจะเกิดปัญหาในอนาคตไหม รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็บอกว่าคิดว่ามีปัญหาแน่ๆค่ะตอนนี้มันติดล็อกทางกฎหมายก็ไม่แน่ใจว่ามันจะนำไปสู่อะไรสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะลุยไปด้วยกันเนี่ยไม่ใช่แค่รัฐบาลแต่ทางสภาก็ต้องโหวตให้กฎหมายที่สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายข้าราชการที่มีส่วนร่วมในการลงมติและคณะกรรมการต้องลงมาอยู่ในร่างแหนี้ด้วยตนอยากให้รัฐบาลเนี่ยคิดทบทวนว่าจะหาทางลงให้กับโครงการนี้ยังไงคือเรียกว่างานนี้นะคะคุณสิริกัญญาบอกเลยว่ารัฐบาลเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างค่ะเพื่อทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นแม้จะต้องรอไปถึงเดือนพฤษภาคมก็คิดว่ามันล่าช้าเกินไปคือต้องมาลุ้นล่ะว่าจะทำได้ไม่ได้ยังไงและควรจะต้องเริ่มทำสักทีด้วยงบกลางโดยตอนนี้แม้จะมีอยู่น้อยก็ต้องออกโครงการอะไรขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อให้ประชาชนรู้สึกว่าการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะ